สวัสดีครับพบกับช่างแฮกแปดสิบสี่ นะฮะ อันนี้ก็ทำการเสร็จแล้วเหลือแต่ประกอบชุดสีแล้วก็ส่งงานลูกค้านะครับ รถคันนี้ อะไหล่แท้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีของ เทียบอยู่ สองอย่างก็คือประเก็นอ่าผมใช้ของ ยี่ห้อพึ่งนะ นะครับ ตัวนี้ใช้ดีราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็จะมีตัวดันโซ่แต่งหนึ่งอันนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นของแท้คันนี้เปลี่ยนปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ควนลูกเพิ่มไซส์ตัวนี้เป็น ไซส์ห้าสิบนะครับ จาก standard นะ เพราะว่า ลองไปวัด ใส่ดูแล้วใส่ไซส์ยี่สิบห้าไม่ได้นะครับ ต้องเพิ่มเป็นไซส์ห้าสิบเลยรถคันนี้ วาล์ว แท้ นะครับ แท้ วาล์วสองตัว นะไอดีไอเสีย หัวเทียนแท้นะฮะ ตัวนี้ได้หัวเทียนเป็นของเดนโซ่นะ ที่ศูนย์เขาไม่มี เอ็น จี เค ปกติผมใช้ เอ็น จี เค นะครับ ดู ลูกแท้แหวนแท้กิฟล็อกแท้สลักแท้นะแท้แท้เบิกแท้ทุกอย่างนะครับ เปลี่ยนโซ่ราวลิ้น มียางกิ้งโซ่ นะฮะยางกิ้งโซ่ ยางรอง ยางกิ้งโซ่นะครับที่อยู่ตรงนี้นะแท้ ปั๊มน้ำมันเครื่องปะเกียนปั๊มน้ำมันเครื่องใช้แท้นะครับ คันนี้ อยู่ที่ สามพัน บาทนะครับ มีการถอด นะฮะ ชุดลังคัด นะครับมาล้างให้ด้วยนะครับ เพราะว่าชุดลังคัดเขาจะมี อ่าไม่ใช่ชุดลังคัดชุดอ่าเวท ชุดคาดสามก้อนนะฮะมันจะมี ระบบกรองน้ำมันเครื่องนะครับกรองสิ่งสกปรกก่อนเข้าไปที่ข้อเหวี่ยงนะครับแล้วก็ทำการถอดล้าง ล้างตะกงตะแกรงนะครับตัวนี้ไม่ได้เปลี่ยนตะแกรงน้ำมันเครื่องนะครับ อ่าสปริงวาล์ว ก็เปลี่ยนนะครับตอน นี้ของแท้นะครับ อะไหล่เวฟร้อยสิบไอรุ่นนี้เครื่องบล็อกนี้ถูกนะฮะ ราคาไม่ได้แพง ทำขนาดนี้ ถ้าจะใช้ของเทียบ ราคา ราคา ต่างกันก็ไม่เกินสามร้อยบาทนะครับสำหรับ ทำเครื่องรถรุ่นนี้นะฮะ อ่าแค่ควนลูกนะฮะถ้ารถน้ำมันเครื่องผมแนะนำให้เปลี่ยนปั๊มน้ำมันเครื่องด้วยนะครับ อ่ะมาดู เนี่ย <coughs> มีหลักฐานนะฮะ เนี่ยโซ่ นะบางบางอย่างก็กระจัดกระจายนะฮะ นี่นะฮะของแท้ เนี่ยครับปั๊มน้ำมันเครื่องนะฮะเราเปลี่ยนให้ มีอาการหมุนไม่ค่อยลื่นสักเท่าไหร่เหนียวเหนียวนะฮะเพราะน้ำมันเครื่องเป็นโคลนแล้วนะครับ ก็ทำการล้างแล้วก็มีเศษของ อ่ะนี่ยางกินโซ่ของเดิมนะครับ อ่ะ เป็นอย่างนี้เลย ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ โซ่ ยาน เปลี่ยนนะครับของนี้ไม่แพง ละร้อยกว่าบาทนะฮะ ร้อยนิดๆนะ ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบอยู่ประมาณนี้อ่าบางอย่าง ชุดลูกสูบแท้ก็ไม่ได้แพงนะครับ อ่า แท้พร้อมคว้านอยู่ประมาณหกร้อยบาทนะฮะ ไอ้ค่าซื้อของแล้วก็ค่าไปที่โรงกลึงนะครับ ตัวนี้เป็น อ่าซีลก้านวาล์วนะซีลก้านวาล์วแล้วก็ใช้ของแท้นะครับ ก็ไม่ได้แพงนะฮะ ส่วนใหญ่อันนี้ผมซื้อร้านข้างนอกแต่เขาเป็น เขาขายของแท้นะมีสปริงวาล์วที่ผมได้ อ่ามีสปริงวาล์วแล้วก็ อะไรปะเกียนปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับที่ผมได้ทำการไปเบิกที่ศูนย์นะครับ ก็จะประมาณนี้รถคันนี้ทำอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับ เดี๋ยวมาดูลูก นี่นะสภาพลูก นี่ ลูกเคย น้ำมัน เครื่องแห้งแล้วแล้วก็ประมาณว่าเติมน้ำมันเครื่องใส่นะครับ แล้วก็น่าจะแห้งหลายรอบอยู่ นะฮะหมดสภาพนะครับ เนี่ยสปริงวาล์วของเดิมเขา นะครับ ก็จะประมาณนี้